สนับสนุนโดย MM88NICE Sport and Casino Online ที่น่าเชื่อถือและมั่นคงที่สุด ได้รับความนิยมจากนักพนันออนไลน์ว่าดีที่สุดในยุคนี้ โดยวันนี้จะมาแนะนำการแทงเทเบิลเทนนิสกันครับ โดยการแทงเทเบิลเทนนิสนั้น ขั้นตอนแรกเราต้องทำการเข้าสู่เว็บก่อน โดยการใส่ User และ Password แล้วกดตกลง เพื่อทำการเข้าสู่หน้าเว็บ เมื่อเข้าสู่หน้าเว็บได้แล้ว ให้คุณเลือกภาษาที่คุณถนัด โดยปุ่มเปลี่ยนภาษาจะอยู่มุมบนด้านขวามือ ให้คุณทำการเลือกภาษาที่คุณถนัดในการเล่น และหลังจากนั้นก็ให้มาดูที่หน้าจอเมนูกีฬาด้านซ้ายของหน้าจอ แล้วเลือกไปที่ Table Tennis ช่องแรกช่องเวลา คือเวลาในการแข่งขันของแต่ละคู่ ช่องถัดมา ช่องคู่แข่งขัน สีแดงคือฝั่งต่อ สีดำคือฝั่งรอง ช่องแรกคือช่อง Money Line คือแทงว่าใครแพ้หรือชนะ จะเป็นการต่อเฉพาะราคาค่าน้ำเท่านั้น ช่องถัดมาเป็นช่องเต็มเวลา คือช่องราคาต่อรองในการแข่งขัน จะเป็นการต่อเป็นเซต คือ Table Tennis จะมีระบบแข่ง สามใน ห้า เซต กับ สี่ใน เจ็ด เซต แล้วแต่รายการ เมื่อเราต้องการแทงให้กดไปที่ราคาได้เลย หลังจากนั้นให้สังเกตด้านซ้ายของมุมจอ จะมีช่องให้ใส่จำนวนเงิน ให้เราทำการกรอกจำนวนเงินแล้วกดตกลง แล้วทำการยืนยันตามขั้นตอน เท่านี้ก็ถือว่าเรียบร้อยในการแทงเทเบิลเทนนิส และนี่คือรูปแบบการแทงเทเบิลเทนนิสที่เรานำมาแนะนำเพื่อให้นักพนันมีความเข้าใจมากขึ้น เพื่อเป็นประโยชน์ในการแทงของทุกคน และเพื่อป้องกันความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นในการแทง